ความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้กันนะคะ เป็นหัวข้อแรนดอมที่จะทำนะคะ ใครที่เข้ามาเห็น ไลฟ์นี้ คลิปวิดีโอนี้ย้อนหลังคือพลังงานของคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาแล้วนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวง ดูแรนดอมดู pick a card นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะ วันนี้มาดูแรนดอมกันนะคะ หัวข้อตามที่ขึ้นไว้เลยนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้มาเช็คกันว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นเช่นไร ก็จะใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ถนัดมือดีเนาะ แรนดอมไปเรื่อยๆ เป็นการเล่าเรื่องไพ่นะ ทุกคนรับพลังงานดีๆกลับไปดูแล้วอย่าเครียดต้องยิ้มตามนะ เพราะว่าเราอ่ะมีเรื่องเครียดในแต่ละวันเยอะแหละ พอมาดูแรนดอมแล้วก็ยิ้มตามด้วยนะ ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดูให้จบกันด้วยนะคะ <laughs> มันเป็นแรนดอมสั้นๆนะทุกคน ไม่ได้เป็นแรนดอมยาวนะ อ่ะโอเค อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้น ตอนนี้นะคะ เช็คกันค่ะ เขาคนนั้นทำไพ่ค่ะ ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นไพ่ใบที่สิบสี่นะคะ เขาคนนี้มักจะทำอะไรที่มันท้าทายกับชีวิตอยู่เสมอ เป็นคนที่โฟกัส เป็นคนที่เรียบง่าย สบายๆ ไม่ตึงเครียดสักเท่าไหร่ล่ะค่ะ เขากับคุณเนี่ยอาจจะอยู่แดนไกลกันก็ได้ หรืออยู่ใกล้กันนะคะ อยู่แดนไกล อยู่ต่างประเทศก็ได้ หรืออยู่ใกล้กัน อยู่แดนไกลต่างจังหวัดนะคะ แต่คุณกับเขาอะมีใจสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งต่อกัน แล้วก็เจอกันบ่อยๆ คุยกันบ่อยๆ แล้วก็กำลังจะคลิกใจเข้าหากัน เขาคนนี้นะ เออ บางครั้งเขาก็มีมุม มุมที่มันเป็นเหมือนแบบโลกส่วนตัวของเขาเยอะอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารับผิดชอบค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็ตามที่เขาบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดหรือเอ่ย ให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รับทราบ ให้คุณได้รับฟัง เพราะว่าบางทีอะเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องออกจากปากเขานะคะ เขาจะให้คุณมองเห็นมุมมองที่มันเป็นความสุขของเขาซะมากกว่าเขาชอบนะคะ เขาชอบแสดงความรักหรือความสุขให้กับคนอื่น ทำให้คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไพ่ใบนี้จะพบเจอสิ่งดีๆนะคะ เออ เขาเนี่ยมีพลังงานด้านบวกค่อนข้างเยอะมากๆ ใครอยู่ใกล้เขาเนี่ยมีความสุขนะ คนคนนี้นะ เป็นคนใจเย็นค่ะ เป็นคนใจเย็นแล้วก็จิตใจดีนะคะ ใจเย็น จิตใจดี มีเมตตา ชอบเรียนรู้ ชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆชอบเรียนรู้ เป็นคนนิ่งๆเฉยๆแล้วเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยคนคนนี้นะ โอ้เขาพร้อมที่จะรับฟังคุณอยู่เสมอสวัสดีครับนะคะ เขาพร้อมที่จะรับฟังอยู่เสมอ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ไปข้างหน้ากับคุณนะคะ คนคนนี้นะ เออดีจังเลยเนาะค่อนข้างใจเย็นอะแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะชีวิตเรียบง่าย ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ค่ะคนนี้นะ เหมือนเขาก็ผ่านช่วงจังหวะชีวิตของเขามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วพอเขาผ่านช่วง มา โอเคค่ะมาค่ะพอเขาผ่านช่วงจังหวะชีวิตมันค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมคะ มันก็เหมือนว่าเขาก็จะมีเรื่องที่มันแบบท้าทายเขาตลอดเวลาเด้อ นะคะแล้วเขาก็เจอคุณในช่วงจังหวะที่โอ้โหพอเหมาะพอเจาะพอดีเลยคุณกับเขาอะ มันเหมือนมีอะไรที่ลงตัว ลงตัวอยู่ตลอดเวลา ลงตัว แล้วก็คลิกกันน่ะคลิกกันนะในใจเขาว่าคุณคิดถึงแต่คุณ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มัน เป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเข้าหากันเนาะเออเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเข้าหากัน เป็นความสัมพันธ์ที่จูนกัน นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จูนกันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาเข้าหากันอยู่ตลอดเวลานะคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาเข้าหากันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ มีมีเรื่องที่ให้ท้าทายอยู่ตลอดเนาะ นะคะ อืมฮัลโหลอ่ะฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ แม่น้อง จะมีเสียงเล็กเสียงน้อยเข้ามาเนาะ <laughs> มีคนมาช่วย แรนดอมด้วยอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีเรื่องอะมีเรื่องคือเนี่ยเขารักครอบครัวนะเอาจริงๆนะอันนี้เป็นแรนดอมนะเป็นไลฟ์สดนะทุกคน อ่า เขามีเรื่องที่ให้ คิดให้ให้ท้าทายอยู่ตลอดเวลาแหละ แล้วตัวเขาเนี่ยนะคะจะโฟกัสณจุดใดจุดหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเขารักครอบครัวเหมือนกับตัวคุณนะที่รักครอบครัว แล้วก็เวลามีเรื่องอะไรก็จะเก็บแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียสละให้กับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะ เขากับคุณนะ ค่อนข้างที่จะมี mindset ค่อนข้างที่จะรักครอบครัวคล้ายๆกันนะคะ รักครอบครัวคล้ายๆกัน รักครอบครัว ดูแลครอบครัวเสียสละ มีอะไรก็หยิบยื่นให้อย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นมันจะมีนิสัยคล้ายๆกันตรงที่ไม่ค่อยพูด ปากหนักแล้วก็ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจดี ชอบช่วยเหลือคนเหมือนกันอีกนะคะ เสียสละใจดีช่วยเหลือคน บางครั้งอะไม่ค่อยพูดหรอกค่ะ เขาอะแม้กระทั่งเงินทองอะไรเงี้ย อืม จะชอบหยิบยื่นให้นะคะ เป็นเรื่องปกตินะ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นเนาะ ความรู้สึกของเขาตอนเนี้ย มันก็มีความเหนื่อยนะ มีความเหนื่อย มีความท้อแท้ มีความเหนื่อยใจ มีความท้อแท้ มีความเหมือนตัวเขาเองก็มีอุปสรรคอะในชีวิตอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อุปสรรคในชีวิตของเขาก็คือปัญหาที่มันเจออยู่ตรงเนี้ย มันก็ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเขาก็ต้องการกำลังใจจากคุณเนาะ คำพูดดีๆจากคุณ บางครั้งที่เขาไม่พูด ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก แต่เขาก็ไม่รู้จะเริ่มต้นพูด และรู้สึกกับคุณแบบไหน หรือว่าจะบอกกับคุณแบบไหนดี เพราะว่าปัญหาของเขาบางทีอะ เขาไม่ได้อยากจะพูดให้ใครฟัง ให้ใครรับรู้เลย อะไรแบบเนี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไลฟ์สดนะ อ่า มันเหมือนแบบตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเครียด มี มีเรื่องที่ต้องเครียด มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลมากๆนะคะ ตัวคุณถ้าคุณพูดกับเขาได้หรือหยิบยื่นอะไรได้ คุณก็พูดกับเขาหน่อยเนาะ มันเหมือนตัวเขาอะ ตอนเนี้ยกำลังเคว้งคว้างเหมือนกันนะคะ เคว้งคว้าง แต่ก็มันก็ยังดี ยัง ยังมีคุณอะ เขาก็คิดอยู่เสมอว่ายังมีคุณ แต่เขาก็ไม่ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะพูดเนาะ ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไป เพราะว่าบางทีการที่เขาได้พูดอะไรออกไปอะ สวัสดีครับนะคะ พิมพ์ถูกๆครับผม ไม่งั้นคุณก็จะโดนถูกถอนข้อความนะคะ มันจะเป็น เอ ไอ เนาะ โอเค มันเป็นไลฟ์สดนะคะ อืมเอาเป็นว่าในใจเขาตอนนี้มีเรื่องให้คิด เพราะว่าเขามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานกับครอบครัวเนาะ อย่าต้องการความรู้ อย่าต้องการให้คุณเข้ามา support เขา หรือพูดกับเขาดีๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานหนักเหลือเกินคนนี้นะ ทำงานหนัก ทำงานหนักเสียสละ เขามององค์กรเป็นหลัก การทำงานขององค์กร ภายในองค์กร เออ อะไรแบบเนี้ย <coughs> แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบโฟกัส ถึงแต่งาน วันนี้ตอนนี้เขาก็ยังทำงานเลยนะคะ ทำงานหยิบงานจับงาน <laughs> ดูแลงานค่อนข้างเยอะ คนคนนี้ดูแลงานเยอะ แล้วก็ ไม่พูดไม่จา ทำอย่างเดียว นิ่งสงบนะคะ นิ่งสงบจริงๆ ธาตุลมนะคนคนนี้นะ คือถึงเขาจะมีความนิ่ง หน้านิ่ง อะไรนิ่งๆของเขาอะ แต่คุณรู้ไหมว่าการที่นิ่งของเขาแต่เขารีบ เป็นคนรีบเร่ง เป็นคนทำอะไรแล้วทำเลย ไม่รอเวลา พอคิดเขาคิดว่าเวลาน่ะ มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับเขาเลยนะ เวลามันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆเลย ถ้าเขาจะทำอะไรเขาต้องรีบทำ เขามองคุณน่ะเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆเลย คุณคือแรงบันดาลใจและคุณก็คือ สิ่งที่มันมีค่าสำหรับเขาอะ คุณคือกำลังใจของเขาในทุกๆวันนะ ทุกๆวันที่เขาได้คุยกับคุณ หรือทุกๆวันที่เขาได้สัมผัสคุณหรือได้คุยเนี่ย เขาจะรู้สึกดีมากๆนะคะ เขารู้สึกดีตรงที่แบบ คุณมีกำลังใจให้กับเขานะคะ อาจจะมีเสียงแบบ <laughs> เข้านิดนึงนะ เออ คุณมีกำลังใจสำหรับเขา คุณมี มีสิ่งที่มันสวยงามสำหรับเขามากๆนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่ามันเป็นความรักของเขาแหละ แล้วเขาก็ไม่ ไม่อยากที่จะไปไหน อยากที่จะอยู่ตรงเนี้ย แค่ตรงเนี้ย ณ ตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้อะ เขามีความสุขมากๆ เขาไม่ต้องดิ้นรนอะ เขาไม่ต้องเสาะหา หรือเขาไม่ต้องดิ้นรน เขาไม่ต้องใช้ความพยายามที่จะเดินเครื่องหรือเดินหน้าไป เพราะเขารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันพอดีกับเขาแล้วนะ เขาได้เจอคุณแหละ อืม อัปเดตนะ แล้วเขาก็ทำงานเยอะ แล้วคุณก็ให้กำลังใจเขาอยู่ตลอด เขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยากต้องการที่ใครหรอกที่จะมาตรงนี้มากๆ ซึ่งเขาเหนื่อยเขาก็มีคุณ เขาอยากบอกว่าเขามีเหนื่อยเขาก็มีคุณ เขายังมีคนที่ดูแลเขา เขาโชคดีมากเลยนะ ที่ได้เจอคุณนะคะ แรนดอมนี้นะ เขามองคุณเป็นปลาเห็นไหม ที่อยู่ในถ้วย มองเป็นปลาที่อยู่ในถ้วย มองอะไรที่มันรู้สึกว่าตัวเขาอะค่อนข้างที่จะไม่เหนื่อยละ ตอนคนตัวเขามีคู่ละ ตัวเขาไม่ขาดคู่ละ แต่ว่าเพียงเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่พร้อม มันยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณได้ หรือมันยังไม่ได้มีมากขนาดนั้น ถ้ารอก็ขอให้จับมือไปด้วยกัน สวัสดีค่ะนะคะ เออ นะคะ คือถ้าพร้อมขอให้จับมือไปด้วยกัน แล้วก็ แล้วก็ฝ่าฟันกันไปข้างหน้านะคะ อย่าคิดอะไรเยอะ เพราะคนเราอ่ะ เขาก็คิดว่าเกิดมาได้เจอกันแล้วอะถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย เออ เขาเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์ เขาเชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาส พรหมลิขิตอะไรเงี้ย เขาเชื่อนะ เขาก็คิดว่าคุณกับเขาอ่ะ มันไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญหรอก มันอาจจะมีอะไรที่สรรสร้างทำให้มาเจอกันจักรวาลอ่ะ มันอาจจะจัดสรร เออ ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน energy พลังงานของเขาค่อนข้างดีนะ ดูนะความรู้สึกของพลังงานอ่ะ ขออนุญาตนะคะ ดูความรู้สึกของพลังงานของเขานิดนึงเนาะว่าเป็นเช่นไรเนาะ พลังงานของเขานะ เป็นพลังงานความรู้สึกที่เป็นเป็นแบบโอ้เป็นไพ่ดีอ่ะ เขาอะเอาง่ายๆนะ เขาเป็นคนตรง เป็นคนตรงที่ค่อนข้างพลังงานดี ตรงตรงนี้หมายความว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เขาค่อนข้างที่จะมองหาเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะ แล้วตัวเขาเองอ่ะก็มีพลังงานที่อบอุ่นมาก มีพลังงาน แรนดอมนี้นะคะ ก็จะได้ยินเสียงทั้ง <laughs> เอฟเฟกต์ข้างๆ หรือ แรนดอมนี้ด้วยเนาะ ไม่ว่ากันนะ เออ เป็นพลังงานของ ของนางฟ้านะ คุณเขาก็มองว่าตัวเขาเองอ่ะมีพลังงานเยอะอยู่แล้ว แล้วตัว ตัวคุณเองก็มีพลังงานเยอะ มันเป็นอะไรที่จูนกันเนาะ เออ ดีนะ เนี่ย เห็นปะ ความคิดบวกของคุณทั้งคู่อะทำให้คุณได้เจอกัน ฉะนั้นคุณกับเขามีบุญสัมพันธ์ที่ได้เจอกันมากๆนะคะ อืม แล้วก็เนี่ยความรักนะคะ ความรักที่เขามีให้คุณอะ มัน มันพร้อมแล้วจริงๆทุกอย่างอะ ความรักความชัดเจนของตัวเขาเอง เพียงแค่คุณจะมาอยู่ด้วยกันอะตอนไหนแค่นั้นเองนะคะ บางครั้งอะมันก็ต้องมีบ้างแหละนะ สะดุดบ้างความรัก สะดุดบ้างติดขัดบ้าง แต่ขอให้รู้ไว้ว่าตัวเขาอะก็ยังมองคุณเฝ้ามองคุณอยู่เสมอ ไม่ได้มองใคร เขาพร้อมที่จะเป็นเกราะป้องกัน ความรู้สึกให้คุณ แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวไปกับคุณได้นะคะ เออ ใจความความรู้สึกหรือใจความความสำคัญในทางด้านเรื่องความรักของคุณน่ะ กับเขาน่ะมันละเอียดอ่อนมากๆ ความรู้สึกที่เขามีให้ให้กับคุณน่ะ มันอธิบายยากมากเลยสำหรับตัวเขาอะ มันเป็นทั้งความรัก ความห่วงหา ความอาทร ความหึงหวง ความต้องการ แล้วก็ไม่อยากให้ใครใกล้คุณนอกจากเขานะคะ บางครั้งการพูดเขาก็จะแสดงออกไปทางเอฟเฟกต์ คือ คือเขาจะแสดงออกทางสีหน้านะ อืม ถ้าไม่ชอบเขาจะแสดงออกทางสีหน้าเลย เขาจะแสดงออกโดยตรงเลยนี่ไง เขาจะแสดงออกโดยตรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะพูด พูดไปเลย ให้คุณรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นน่ะ ที่จะต้องมาเก็บความรู้สึกอะไรที่มันแย่ๆแบบนั้น อืม เขาพูดตรงไปเลยว่า ดีกว่าเขาอธิบายหรือเขาแสดงไปเลยดีกว่า เพราะว่าเขาคิดว่าการที่ การที่เขาได้แสดงออกไปอ่ะ มันทำให้เขาอ่ะได้ระบายความรู้สึกไปด้วยนะคะ บางครั้งถ้าเขาพูดตรงคุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องแปลกใจหรือคุณไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่ามัน มันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาโดยแท้จริง มองว่าดีนะ หมอมองว่าดีว่า อาจจะมองว่าดีว่าถ้าเขาพูดตรงอะแสดงว่าเราอะรู้ความรู้สึกเขา แต่ถ้าเขาไม่พูดอะเราจะเหนื่อย เราจะต้องค้นหาเขา ซึ่งเขาเป็นคนที่ละเอียดในความรู้สึก เขาถึงได้พูดอะไรออกมาแบบนั้น แต่เขาไม่พูดหยาบนะ คนคนนี้ ใจดีค่ะ ใจดีแล้วก็มองคุณเป็นดอกไม้อะ มองคุณเป็นสิ่งสวยงาม มองเป็นอะไรที่มัน ก็อยากสัมผัสและอยากใกล้คุณอยู่ตลอดเวลา อยากสัมผัส อยากใกล้ อยากคุย เออ อยากค้นหา อยากคุย อยากมีเอฟเฟกต์หรือปฏิกิริยาที่มันดีด้วย แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ เขาก็เรียกว่าความรักโดยสมบูรณ์หรือโดยโดยแท้จริงนะ ความรักโดยสมบูรณ์ ความรักโดยแท้จริง ความรักโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งหรือไม่ต้องเสาะหาเพิ่มขึ้น เพราะเขาก็รู้สึกเหนื่อยนะ ถ้าเขาจะมาเสาะหาหรือค้นหาใครสักคนหรือใครบางคนที่ ที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะ ก็คือตัวคุณ มันไม่ต้องเหนื่อยเอาง่ายๆ มันเรียว มันธรรมชาติ มันไม่ต้องปรุงแต่ง นะคะ การปรุงแต่งมากไปสำหรับเขามันคือการเหนื่อย แต่คุณมันไม่ต้องปรุงแต่ง มันเหมือนแบบเอ้ย ทานข้าวทานอาหารทานก๋วยเตี๋ยวอะแล้วก็กลมกล่อมเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมชีวิตมันไม่ต้อง มันมีรสชาติอยู่เสมอนะคะมันมันรู้สึกดีอยู่ตลอด ฉะนั้นบอกได้เลยว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมรู้สึกดีมาก รู้สึกเป็นห่วงไหมรู้สึกเป็นห่วงมากแล้วก็ รู้สึกรักรู้สึกห่วงหารู้สึกต้องการในความรู้สึกหรือใจความความรู้สึกแหละ เขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มหรือต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะมา support ในตัวเขาให้ได้ หรือต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาแบบ ทำให้เขารู้สึก ไอ้สิ่งที่ขาดหายหรือความไม่อบอุ่นอะก็คือ มันมันเจอละเออมันเจอคุณละอะไรแบบเนี้ยค่ะ การที่ เขาได้เปิดใจครั้งเนี้ยมันก็ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ค่อนข้างยากเหมือนกันเขารู้ดีแต่เขาเปิดใจให้คุณเพราะความดีของคุณความสม่ำเสมอต้นเสมอปลายของคุณ การที่คุณมองเขาเพียงแค่คนเดียว การที่คุณให้ความสำคัญเขาเพียงแค่คนเดียวตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่า อุ้ยมันใช่แล้วมันใช่ที่สุด มันไม่ต้องเยอะกับชีวิตมากหรือมันไม่ต้องดิ้นรนอะไรเยอะแบบนี้ค่ะมันเป็นความรักที่สบายใจ แล้วเขายอมคุณเพราะเขารักไอ้บอกให้รู้ไว้เลยว่าที่เขายอมคุณที่เขาแบบ ที่เขาให้คุณพูดหรือให้คุณงอนเขาได้เนี่ยเพราะเขารักคุณถ้าเขาไม่รักคุณ หรือเขาไม่สนใจคุณเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสเลยนะที่จะได้งอนเขาได้เพราะเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจโลกเหมือนกัน ไม่ได้สนใจคนใกล้ตัวหรือสนใจคนที่มา เพราะมันก็มีหลายอย่างแหละคนที่เป็นโลกส่วนตัวเยอะเนี่ยเวลาเกิดความรักเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเหนื่อย แต่แปลกตรงที่เขาเป็นโลกส่วนตัวเยอะก็จริงแต่เขาสนใจคุณ มากกว่าเขารู้สึกอบอุ่นนะคะ เออ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็เคลียร์กันคุยกันรู้เรื่องอะหลายๆครั้งหลายๆอย่างที่คุยกันรู้เรื่องไม่ต้อง ไม่ต้องเหนื่อยมากขึ้นละไม่ต้องดิ้นรนไปไหนไปกันเฮไหนเฮนั่นไลฟ์สไตล์ตรงกันอย่างเงี้ยค่อนข้างดีเลยชีวิตไม่ต้องปรุงแต่งมากเขารู้สึกว่า เขาไม่ต้อง เยอะๆอะบางครั้งมันเยอะมันเจอแต่คนเยอะๆมาผลประโยชน์เอื้ออำนวยต้องทำให้เขาเขารู้สึกอึดอัดอะ แต่อยู่กับคุณเนี่ยไม่ต้องมี แพลตฟอร์มไม่ต้องอึดอัดเป็นตัวของตัวเองฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เขาชอบมากๆมันเป็นอะไรที่เขาประทับใจมากๆเลยไปไหนไปกันเฮไหนเฮนั่นความนิ่งความสุขุมของคุณของคุณเหมือนกันมันพิชิตใจเขาได้ด้วยนะคะอัปเดตความรู้สึกของเขา ก็คือเขาทำงานเยอะก็จริงแต่คุณไม่งี่เง่ากับเขา เขาไม่ได้ให้เวลาคุณก็จริงแต่คุณไม่งี่เง่ากับเขาถึงคุณแม้อยากจะมีเอฟเฟกต์หรือมีปฏิกิริยากับเขาแต่ คุณก็ใช้ความนิ่งอันนี้คือเป็นความรักแบบความชอบแบบผู้ใหญ่ความชัดเจนของคุณกับเขาอะอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีใจฟูกันเกิดขึ้นมันมีความต้องการหรือใจฟูกันมากขึ้นมันมีความหิวใจหรือ ดูแลใจกันเกิดขึ้น ฉะนั้นถือว่าเป็นการดีมากๆค่ะ ที่เขาที่เขาเปิดใจให้กับคุณ แล้วมันก็เป็นการสิ่งที่เราคอย รักแบบผู้ใหญ่ค่ะ รักแบบผู้ใหญ่ก็จะได้อะไรที่มันอบอุ่นหน่อย แล้วก็รักแบบมีเหตุผล ไม่ได้รักเพียงแค่ชั่วคราว หรือรักเพียงแค่ความต้องการเสน่หา หลงเสน่ห์ในตัวคุณอะอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นการหลงเสน่ห์ที่มีเหตุผล มีปัจจัย มันจะต้องมีสาเหตุที่เขาที่คุณดึงดูดเขาได้ ก็คือความนิ่ง ความเป็นผู้ใหญ่ ความดี ความอดทนของคุณและเขา ศีลเสมอกัน อะไรที่มันเหมือนกัน แล้วก็พลังงานความรักของเขามันได้เกิดนะช่วงนี้ค่ะ นะคะ และรอบนี้เป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ใครได้รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ยิ้มตามรับพลังงานบวกไปนะ วันนี้นะคะ คุณเข้ามาดูแล้ว คุณจะได้โชคนะคะ คุณจะรับโชค คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย หรือคนที่คุณ มีคอนแทคทางด้านเรื่องความรักเนี่ย เขาจะเปิดใจให้คุณมากขึ้นค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ยิ้มนะคะ และพลังงานดีๆค่ะ